เดี๋ยวพบกับศิลปินรับเชิญนะครับ
โอ้เอยราชัน
เดินทางมาถึงเรียบร้อยแล้วนะครับ นางเอกจาก
หรือไทยสถาน
ไทยทีวีสีช่องเจ็ดนะครับ
ระทึก รอเจ้าสาว มาเข้าหอ ตัวเราหนอคอยนึก ไม่รู้จะมาหรือยัง อยากจะพบอยากจะเห็น หัวใจก็เต้น ตึก ตึก จะสวยแซ่ สักแค่ไหน ให้เสียวใจ รู้สึก
เจ้าบ่าวขาพอหน้าขาวจัดให้เจ้าสาวสักจึก
นี่นะครับศิลปินรับเชิญ
อย่ามัวยืนเฉย เอ่ยว่าจีจัดให้สักทีเดียวจะดึก
ขอบคุณนะขอบคุณนะ
ไม่นางเอกคู่ขวัญนี่เหรอคะ รีบเล่น รีบเลิกอย่าเอิกกะเลิกเดี๋ยวพระจะสึก
ไม่เกี่ยวอะไรกับพระ
พอละมั้งไม่ต้องร้องหัวสมองขี้เกียจนึก
โอ้ย ตกใจไอ้เราในบ้านกลาง
อะไรคะ
นี่ นี่เธอเป็นใครเนี่ย
อ่ะ ว่ายตายแล้ว ปากคอเลาะลายถามว่าเป็นใครเมื่อคืนก็สี่ดอกติดติด
อะไรสี่ดอกทะลึ่งเลยเนี่ย
ขึ้นบ้านก่อนค่ะเร็ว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 
ไปไหน
เร็วเร็วค่ะ วิตายแล้วใจนอน พี่ก็เนี่ยเพิ่งจะแห้งหมาดๆ
นี่ มาคุยเรื่องก่อน
อะไรล่ะคะ
นี่เธอเป็นใครเนี่ยทำไมแต่งตัวแบบนี้
เอ้าแป๊ดไง
แป๊ด
แป๊ดเอง
แต่งตัวขนาดนี้พ่อแม่ไม่ว่าเหรอ
จะว่าทำไมพ่อก็แต่งแบบนี้
แล้วแม่อะแต่งไหม
ไม่ไม่ไม่แต่ง
แม่เป็นอะไร
อ๋อแม่อยู่วัด
ปวดฉี่เหรอ
อยู่ตรงกำแพงวัดอ่ะลองเล็กๆ
แม่ตายแล้ว
ค่ะ
นี่หน้าคุ้นๆนะเนี่ย
อุ้ยตายแล้วทำไมไม่คุ้น
เหมือนกูเคยเห็นหน้ามาก่อน
นี่ไงนี่ไงจำหูได้ไหม
โหเหรอ
อ่ะ
เอ้ยจำไม่ได้อ่ะ
อ่ะเอางั้นเอาหูหนีนะ
เฉลยหน่อยเฉลยหน่อย
เอ้ายาวเอง
ยาวเหรอ
เนี่ย
แต่งตัวทำไมอย่างนี้น่าเกลียดอีกบ้า
เอ้าก็ตายแล้วก็ก็มาเป็นเจ้าสาวไง
เป็นเจ้าสาว
อ่า
โอ้โหให้ไปหาคนสวยๆนี่สวยแล้วเหรอ
ก็นอกจากพี่พาแล้วก็ลองนี่ก็ชัดเลย
อ่ะไม่เป็นไรยังดีกันไม่มีทำเพื่อกูแล้วกันนะ
ค่ะ
สมมติต้องซ้อมก่อนถ้าเชื้อเป็นผู้หญิงเนี่ยถ้าเขามางานนี้เขาหึงหวงกูขึ้นมา
ทำไงอ่ะ
เขามาตบมาตีมึงเนี่ยห้ามตอบโต้นะ
อุ้ย
เราต้องยิ้มอย่างเดียวเลยยิ้มอย่างเดียว
ยิ้มยังอุ้ยตายิ้มได้ถนัดยิ้ม
ถ้าอย่างนั้นเรามาซ้อมก่อนนั่งนั่ง
อ่ะซ้อมซ้อม
ผู้หญิงเขานั่งยังไงดีๆอ่ะมารยาทผู้หญิง
ผู้หญิงนั่งดี
เออนั่งดีๆ นี่
ๆอุ้ยอย่านะคะแหมจะไม่ใช่ภูทุเรียนนะคะจะเอามีดมาแบ่ง
นั่งลงดีๆให้มันเรียบร้อยหน่อย
ค่ะ ค่ะ
ยิ้มด้วยยิ้มหวานๆเอออย่างนี้แหละ
ปวดแล้ว
แอคเข้าไว้
ปวดแล้วกี้จะเริ่มเมื่อยปากตะคริวกินซะมั้ง
เดี๋ยวถ้าเข้ามาอย่าตอบโต้นะ
ค่ะ
ยิ้มอย่างเดียวเลย
มาแล้วครับ มาด้วยความหึงหวง
โอ้โหดอกไม้เต็มเลยจัดงานใหญ่โต ราชันนะราชันจิตใจทำด้วยอะไรดูสิกฎไม่เต็มไปตามกฎเลยแหม ฮะ อีบ้า เฮ้ยลงมาโอ้โหจิตใจทำด้วยอะไรฮะราชันโอ้โหนี่หามาอะไรนี่เสาไฟฟ้าหรือยังไงนี่ผมนี่สาวบ้างหรือเปล่าเนี่ยเหมือนเหมือนอะไรสักอย่างเลยเนี่ยโอ้โหยังกระสายไหมเลยอุ้ยตายแล้วดูสินี่ขนหน้าแข้งเลยเนี่ยฮะไปปลูกผมได้เลยนั่นอุ้ย เฮ้ย แต่งหน้าเหมือนคนเจ็บเจ็บอะ
ไม่ต้องห้าม
อะไร
ไม่ต้องห้าม
ทำไม
มันเหนื่อยแต่มันก็หยุดเองแน่
แหมปากเก่งจริงเลยลงมานี่เลยนะแบบนี้ต้องโดนแบบนี้ต้องโดนเฮ้ย นี่ นี่ นี่แน่
โอ๊ยโอ๊ย
เฮ้ยแบ๊กยิ้ม
เอาดิเอาดิ ฮะ
ยิ้ม
ทำไมฮะโอ้โห นี่ นี่นี่โอ้ยโอ้ยมามาทำไมฮะทำไม
แบ๊กยิ้ม ยิ้มไว้
ทำไมโอ้โห
เดี๋ยวขอบคุณนะ
โอ้ยิ้มแบบนี้เยอะเย้ยคิดว่าฟันตัวเองสวยเหรอฮะนี่นี่
เฮ้ยแบ๊กแบ๊กยิ้ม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 
เฮ้ยมัน ตาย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 
แบ๊กแบ๊กยิ้ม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 
ไอ้ไม่ใช่งูเหลือมแล้วเนี่ยปากจะฉีกอยู่แล้ว
มานี่มานี่มานี่
อ๋อ อุ้ย แล้วก็หยิบประหยัดได้หยิบหน่อยเดียว
บูม
เดี๋ยวช้าก่อน
นี่ ทำไมฮะ
ฟาบาทมาทำเช่นนี้มันไม่ถูกต้องเป็นลูกผู้ชายแท้ๆมาตบมาตีผู้หญิงนี้มันเสียเกียรติ
ราชันอย่าลืมนะว่าเธอเป็นทหารคนสนิทของเราและที่สำคัญกฎข้อที่สองกฎข้อที่หนึ่งมีไว้ว่ายังไงฮะ ถ้าหาเจ้าสาวเนี่ยมันต้องหาให้ได้หน้าเหมือนฉัน นี่เอาแจ็คที่ไหนมา ฮะ แต่งหน้าเหมือนแจ็คเจ็บ
อ่ะ
เหมือนทุกตม
เปรียบเทียบเลย
โอ้ อะ
ไม่เหมือนตรงไหนอันนี้เหมือนสุดแล้วที่สำคัญทำแบบนี้มันไม่ถูกต้องก็เป็นเจ้าสาวเป็นผู้หญิงรูปร่างบอบบางเช่นนี้
เอาก็หึงเนี่ย
เอ้า มาหึงได้ยังไงล่ะ
แต่งได้ยังไงล่ะ
เป็นผู้ชายแท้ๆหึงไม่ได้หรอกเดี๋ยวฟ้าผ่า
ฟ้ามันไม่ผ่าหรอกเพราะว่าแท้ที่จริงแล้วอ่ะฉันอัญเชิญกับผู้หญิงที่ชื่อว่าอัญชลีก็คือคนคนเดียวกัน นี่เห็นหรือยังอัญชลีอ่ะ
ฮะ
เฮ้ย
เดี๋ยว
ปล่อยฉัน
ผู้หญิงอันเนี้ย ชโย
ใช้หน้า
ตายแล้ว เป็นผู้หญิง ต้องแต่งงานกับเราแน่ๆตามสัญญาที่ให้เอาไว้ แต่ว่ามันมีสามคน มันต้องมีคนหนึ่งเสียสละ
ยัง ยังไม่รู้ตัว
ไม่นะ อ่ะไม่นะคะไม่นะคะ
อย่าเว้ย
ไม่นะคะ
ขอโทษนะ
ไม่ค่ะ
หมดความหมายแล้ว
ไม่ค่ะ
โชคดีเพื่อน อย่าตามกูมานะมึง
หายตายแล้ว
แม่ยังไม่เลิกนะอยากรู้ อย่าบอกนะ
อัญชลี จะหนีไปไหนไปแต่งงานกับพี่เถิด
ไม่ต้องเลย
รอพี่ก่อน
วันนี้ขอ